ไทด์เอกพันธ์ขอเป็นเจ้าภาพซื้อโลงให้แตงโม เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงนะครับที่ออกมาตามหาร่างของนักแสดงสาวคุณแตงโมนิดานะครับสำหรับฮีโร่คนบันเทิงนะครับอย่างคุณไทด์เอกพันธ์จนในที่สุดนะครับก็สามารถตามหาร่างที่ไร้ลมหายใจของคุณแตงโมนิดาได้สำเร็จนะฮะซึ่งร่างของเธอเนี่ยลอยตัวขึ้นมานะครับที่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาห่างจากท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งไปไม่มากนักครับโดยหลังจากที่พบร่างของแตงโมนิดาแล้วนะครับคุณไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ก็ได้เปิดใจกับสื่อมวลชนนะครับหลังจากปฏิบัติหน้าที่เสร็จนะครับว่าเราไม่รู้ว่าตอนที่น้องแตงโมตกน้ำน้องลอยไปทางไหนแล้วกระแสน้ำกลางคืนกับกลางวันก็ไม่เหมือนกันแต่ในใจพี่ที่อธิษฐานไว้กับท้าวเวสสุวรรณบอกให้พี่ไปทางเหนือสิบกิโลล้อไปเรื่อยเลยผ่านกระทรวงพาณิชย์จะมีพระนาคปกใหญ่มากก็ลงไปจุดธูปบอกว่าขอให้ผมได้เจอน้องนะครับนะฮะหลังจากนั้นนะครับคุณไทด์เอกพันธ์ก็ได้เล่าต่อนะครับถึงวินาทีที่พบร่างของนักแสดงสาวแตงโมนิดานะครับว่าหลังจากนั้นประมาณยี่สิบนาทีก็มาเจอน้องเหมือนกันที่พี่ชายน้องมาเจอก่อนแล้วผมก็มาถึงพอดีเอาผ้าคลุมน้องไว้ก่อนเพราะไม่อยากให้ใครเห็นภาพไม่ดีของน้องทุกอย่างคงต้องรอทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในเรื่องคดีครับส่วนตัวได้มีบนไว้ด้วยว่าถ้าเจอน้องแตงโมจะวิ่งหนึ่งร้อยรอบลานพระบรมรูปทรงม้าไม่มีการหยุดพักครับ พี่สนิทกับน้องมากเล่นละครเป็นพ่อลูกกันแตงโมเป็นคนน่ารักมากส่วนเรื่องงานศพต้องรอคุณแม่กับพี่ชายว่าจะเอาร่างออกวันไหนและพี่ขอเป็นเจ้าภาพซื้อโลงสวยๆให้น้องแตงโมเองนะครับ สำหรับความคืบหน้าของคดีนี้นะครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับกำลังสอบปากคำเพิ่มเติมจากคุณกระติกแล้วก็คุณแซนนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะเบื้องต้นก็ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหานะครับไฮโซปอกับโรเบิร์ตรวมสามข้อหาด้วยกันนะครับถ้าหากมีความคืบหน้าของทางคดีนี้นะครับเดี๋ยวทาง jarm ดอท คอม จะนำเสนอกับคุณผู้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ